หนึ่ง
เจ๊แด สวัสดีครับ พี่มอยพี่น้อง หลายๆคนนะครับ ในติ๊กต็อก บ่ว่าสิในติ๊กต็อกหรือเฟซบุ๊ก ตอนนี้เขาเจ้ากำลังฮิตลูกชิ้นยืนกินนะครับ ของบุรีรัมย์ ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้ครับ อุบลก็มีครับ อุบลกะลูกชิ้นนอนกินของแม่สมอยนี่ มาพี่น้อง มาชิมกันเลย นี่ลูกชิ้นนะครับ ก็คือเฮาทอดแล้ว แล้วก็เสียบใส่ไม้แบบนี้ ไม้นี่คันขายนี่จัก 20 บาท จักสิคุ้มบ่คุ้ม ขาดทุนตั้งแต่มื้อคิดพุ้นล่ะ นี่เบิ่งน้ำจิ้ม นี่ เบิ่งพี่น้องน้ำจิ้ม ผักสดก็จะมีแตงกวาครับ ผักชี โหระพา กะหล่ำ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ ปกติเรากินแบบนี้นะครับ ให้เราน้ำจิ้ม แบบนี้นะ นี่ กินกับข้าวก็ได้ ซิมลูกชิ้นปลาให้เบิ่งว่า อันนี้เขาเพิ่งทอดแล้วใหม่ๆเด้พี่น้อง มาไป บ๊ายบาย